นี่จ้าต้นเพกานะคะ สูงมากเลยนะคะ แต่ต้นนี้ต้นเตี้ยนะจ๊ะนะคะ แต่กำลังแตกกิ่งออกนะคะเนี่ยค่ะยอดเขียวๆนั่นแหละจ้ะนะคะ แล้วก็มีฝักแล้วนู่นไกลๆนู่นนะคะนะจ๊ะ แก่แล้วนะจ๊ะใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ต้องปล่อยให้สุกนะจ๊ะแล้วก็จะร่วงนะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะฝักเพกานะจ๊ะนี่ค่ะ นี่ค่ะฝักเพกานะคะ ที่สุกแล้วนะแก่แล้วนะก็จะร่วงเองนะจ๊ะ แล้ว ก็จะมีเนี่ยค่ะนะคะ ข้างในเนาะ ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่า เม็ดเพกานะจ๊ะอันนี้แหละเป็นยาสมุนไพรนะคะ ที่คนจีนเขาชอบเอาไปทำยานะจ๊ะ นะคะ เนี่ยเม็ดข้างในของ ฝักเพกาจ้ะนะคะ อันนี้มัน โดนฝนแล้วเนาะมันก็อันนั้นหมดแล้วนะจ๊ะ นี่แหละเขาเอาอันนี้แหละจ้ะไปทำยาเนาะคนจีนก็ชอบเอาไปทำยานะจ๊ะ นะคะ นี่ค่ะ ฝักเพกาแก่นะจ๊ะสุกแล้วก็เอาไปทำยาได้จ้า นะคะ